สวัสดีค่ะค่ะ ชื่อเล่นชื่อจริงจังนะคะ ก็ต้องบอกเลยว่าเรื่องของโซเชียลมีเดียเนี่ยเป็นเรื่องที่ตัวเองยังใหม่มากเลย เพราะว่าเพิ่งเริ่มใช้ Facebook เนี่ยประมาณ สาม เดือนเองนะคะ แต่ก็เห็นคุณค่าของ Facebook ที่สามารถจะสื่อสารสิ่งที่เป็นประโยชน์ออกไปถึงผู้คนได้อย่างไร้ขีดจำกัดนะคะ จึงเป็นเหตุให้มาเรียนคอร์สของอาจารย์อลงกรณ์วันนี้นะคะ คอร์สในเรื่องของการสร้างแบรนด์นะคะ Professional Branding on Facebook ต้องบอกเลยค่ะว่าสิ่งที่เห็นเรื่องแรกเลยนะคะ เห็นความทุ่มเทของอาจารย์ค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วฝ่าที่คนเราเนี่ยจะค้นพบเทคนิคและวิธีการต่างๆ บางทีมันใช้เวลาหลายหลายปีมากๆเลยอะค่ะ ซึ่งตัวเราเองเนี่ยบางครั้งมันก็ไม่ได้มีเวลามากพอที่จะ ไปทุ่มเทแล้วก็ทิ้งตัวอย่างนั้น แต่ว่าอาจารย์อลงกรณ์เองเนี่ยมีความรักแล้วก็ลุ่มหลงและเห็นคุณค่าในเรื่องของการสร้างแบรนด์ผ่าน Facebook เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกเลยว่าว่าการได้มาเรียนคอร์สนี้เนี่ยก็เป็นอะไรที่ย่นย่อให้เราได้เข้าใจบางสิ่งบางอย่างที่เป็นเทคนิควิธีการ ซึ่งแทนที่เราจะต้อง เสียเวลาเยอะๆเนี่ยกลายเป็นว่าเราเสียเวลาแค่หนึ่งวันนะคะ แต่เราประหยัดเวลาไปอาจจะอีกหลายปีเลยที่เราจะต้องไปค้นหาเองนะคะ ก็เชื่อว่าคอร์สนี้เป็นจุดเริ่มต้นนะคะ ที่จะทำให้เกิดการพัฒนาที่ดี ตัวจังเองนะคะ ก็มีเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ค่ะ มีมีมีความฝันว่า ก่อนที่เราจะจากโลกนี้ไปนะคะ จังอยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตคนนะคะ สิบล้านคนผ่านการพูดและการเขียน และจังเชื่อว่า Facebook เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่สามารถจะสื่อสารไปถึงผู้คนเนี่ยได้อย่างไร้ขีดจำกัด วันนี้ก็ต้องกราบขอบคุณนะคะ อาจารย์อลงกรณ์นะคะ รวมทั้งทีมสตาฟทั้งหมดเลยนะคะ ที่ได้แบ่งปันสิ่งดีๆตรงนี้เพื่อเป็นจุดเริ่มต้นนะคะ ที่จะเป็นเครื่องมือที่ดี ที่จะนำการสื่อสารที่ดีไปถึงผู้คนได้นะคะ ก็หวังว่าท่านอื่นที่แสวงหาในสิ่งเหล่านี้นะคะ เชื่อว่าการมาตรงนี้ค่ะ ก็เราต้องได้รับอะไรแน่ๆค่ะ จะมากจะน้อยขึ้นอยู่กับ พื้นฐานเดิม แล้วก็ความตั้งใจ แล้วก็สิ่งที่สัมผัสได้อย่างนึงก็คือ อาจารย์มีอุดมการณ์นะคะ ที่อยากจะให้เราอะสามารถทำเรื่องนี้ดีๆได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็ไม่ได้จบตรงนี้ จังคิดว่าวันนี้มันเป็นจุดเริ่มต้นนะคะ ที่วันนี้เรามีครูบาอาจารย์ที่ดีที่จะเป็นพี่เลี้ยงให้เราต่อไปในโลกของ Facebook ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ